ตอนนี้ตาแก่ถักเปียสองข้างกำลังใช้วิชาอยู่ เชี่ยวชวน เจ้าคิดว่าทำลายวิชาปรุงยาของข้าได้ แล้วแต่ชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ ช่างไร้เดียงสายิ่งนัก พิษของข้าปรุงจากพิษร้ายแรงที่สุดในใต้หล้าแล้ว เพียงแค่สัมผัสเล็กน้อย วิญญาณของเจ้าก็จะแตกสลาย พิษหมื่นชนิดกัดกินหัวใจ ข้าไม่กลัวหรอก ข้ากลัวแค่ขอหัวใจแลกเบอร์โทรก็เท่านั้น วิชาเล็กน้อยเช่นนี้นะกล้ามาแสดงความอวดดีต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ โอสถแสดงความร้ายกาจเป็นเพียงวิชานอกรีตเท่านั้น วันนี้ข้าจะให้เจ้าประจักษ์ว่าความสิ้นหวังที่แท้จริงคืออะไร แย่แล้ว เจตจำนงแห่งดาบนี้น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เจ้าใช้วิชาปรุงยาพิษทำร้ายคน ใช้อาคมชั่วร้ายทำร้ายคนอื่น วันนี้พ่ายแพ้ในมือข้า เจ้ายังมีอะไรที่อยากจะพูดอีกไหม แพ้เหรอ <laughs> เชี่ยวชวน เจ้าคิดว่าแค่นี้ข้าก็แพ้แล้วหรือไง โอสถกายทองอมตะของข้าอันนี้ปรุงขึ้นตามตำรับยาโบราณ แม้แต่หนทางแห่งเตาก็ต้องหลีกให้ข้า จงไปตายซะ ทันใดนั้นตาแก่ผูกเปียสองข้างก็ได้ยกกระทะทองแดงขึ้นมา และทุ่มใส่กระหม่อมเชี่ยวชวน <laughs> ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็อย่าหวังจะหนีจากกระทะทองแดงของข้าได้เลย ที่จริงมันไม่ใช่กระทะทองแดงนะ มันเป็นเตาหลอมยา ตอนนี้เจ้าจะต้องวิญญาณดับสูญ สิ้นชีพไปแน่ เตาหลอมฟ้าเหรอ ฮะ ก็เหมือนกับเจ้านั่นแหละ แค่ขยะที่ชอบคุยโวโอ้อวด อะไรกัน กระบี่จงมา แม้แต่วิชาที่เบาที่สุดของข้าก็ยังรับไม่ได้ ยังกล้าเรียกมันว่าเตาหลอมฟ้า ช่างน่าขันสิ้นดี เป็นไปไม่ได้ เจ้าทำลายเตาหลอมฟ้าของข้าได้ยังไง เชี่ยวชวนเจ้าอย่าเพิ่งได้ใจไปนักนะ ข้ายังมี เจ้าคนอวดอ้างตนเป็นปรมาจารย์ปรุงยา แต่เป็นเพียงตัวตลกที่พึ่งพาสิ่งภายนอก วันนี้ข้าจะลงทัณฑ์เจ้าเอง แย่แล้ว